สวัสดีครับผม มื้อนี้มาตัดลำมันครับผม ตัดลำมันเกี่ยวครับ ตัดลำมัน แต่ว่ามื้อนี้เจอของดีครับผม ของดี เดี๋ยวมาครับผม ของดี นี่ครับ ของดี ของโบราณ ตรงนี้มันเป็นเถียงนาเก่าครับผม เถียงนาเก่า แต่น้อยๆ จำได้อยู่ เหรียญ สมบัติในป่ามัน เบิ่งครับ เหรียญอีหยัง ครับ เหรียญจักบาท ขัดบ่ค่อยออก ต้องไปขัดใหม่ เดี๋ยวต้องเอาใบมันขัดหมดเลย เห็นบ่ บ่รู้ทำ ยังบ่รู้เอาเหรียญจักบาท <laughs> ขัดเหมือนกัน ตรงนี้เป็นเถียงนาครับ แต่น้อยๆ เคยจำได้อยู่ เถียงนาเก่าเลยย้ายไปอยู่ตรงเทิง ตรงนี้ก็เลยปลูกมันแทน เห็นไหมครับ เดี๋ยวค่อยไปขัดใหม่ โอ้ นี่ครับผม 1 บาท สุพรรณหงส์ พ.ศ. เท่าไหร่ล่ะ 2530 เห็นไหมครับ เหมือนกัน บ่ชัดปานใด น่าจะแม่นครับ 2530 1 บาท 2530 เกิดแล้วครับ <laughs> ผมอยู่อนุบาล <laughs> 2530 อยู่อนุบาล แต่ผมบ่ได้เข้าอนุบาลหรอกวะ อยู่เข้า ป.1 <laughs> เข้า ป.1 เข้า ป.1 ปี 2531 เหรียญนี่ 2530 ครับ 2530 โอเคครับผม เก็บไว้เป็นขวัญถุงครับ ประเทศไทย รัชกาลที่ 9 ครับ สุพรรณหงส์ 1 บาท 2530 เดี๋ยวไปขัดออกสวยๆ ครับผม ขัดสวยๆ เก็บไว้เป็นขวัญถุง 2530 ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม